ก็มาอยู่กับน้องรถที่ช่องน้องรจนาล้องชานอีกแล้วเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องรจนาล้องชานเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาเจอกับน้องรถในอยู่เฮือนหลังเก่าเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกสองสามมื้อแล้วเนาะอยู่ที่ล้องชานก็เฮ็ดให้น้ำสารขึ้นเนาะก็คือคลิปที่น้องรถถ่ายไปหั่นแหละ คือเมื่อวานนี้มันฝนตกแล้วมันก็เฮ็ดให้น้ำขึ้นและก็อ่าตัวแรงมาแล้วก็แห้งเนาะแล้วก็มาตกเมื่อคืนนี้แล้วก็ขึ้นมาซ้ำเก่าอีกแล้วเนาะตอนนี้ฝนก็ยังตกฝอยๆอยู่เนาะทุกคนนี่ ยังไฟฟอยอยู่ตอนนี้น้องรถอยู่เฮือนหลังเก่าเนาะ อยู่บอนนั้นก็เป็นเฮือนพอตู้ครับ ฝนยังแหงอยู่ มื้อนี้น้องรถกับน้องลี่ว่าสิพากันมาเก็บอันมากไม้ มักเก่นเนาะทุกคนเคยได้กินแบบว่ามักเก่นแม่นมากเอียงเนาะบ่ฮู้ว่าอยู่บ่อนอื่นเขาจะเอิ้นมากหยังมันจะเป็นลูกหน่วยดำๆแล้วทางในมันจะเป็นแก้นแล้วก็หวานๆเนาะกินกับข้าวก็ได้ อยู่บ่อนอื่นบ่ฮู้ว่าเขาจะเอิ้นมากอีหยังแต่ว่าอยู่ที่ laos เขาจะเอิ้นมักเก่นเนาะ น่าจะต่างแดนต่างถิ่นหรือว่าต่างแข่งกับเอิญบ่คือกันเนาะทุกคนเดี๋ยวน้องรถจะพาทุกคนไปเบิ่งต้นมันเนาะช่วงนี้ฝนก็ตกเด้สิแข่งฝนไปกลางคันทมไปเนาะนี่
มะม่วงนั่นเลย
ยังฝนยิบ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 อยู่เนาะ ไป แม่นไผสิไปแด่
อยู่
ป่านอยู่เฮือนท่าหวะ
อืม
เออ สบายดีแล้วบ่
สบายดี
มื้อนี้อยู่กับ กับไผ
น้องปันดาวดัง
น้องปันดาวล้องชาน <laughs> ไปหาสิไปเก็บมาเก่นกันได้มื้อนี้นะไปย่างไหม ไปไป
มันดูได้นะนี่
บ่ได้หรอ อ่ะคือบ่อยู่เฮือนทาสัน
ถามน้องอยู่เหือนถามไหม
เออ
เก็บมากินซื่อๆ
ไปย่าง ญาติไปอยู่กองฮะมันคือสิบ่แห้งติบ่ฝนนะ มันตกกลิ่นมืดมือนะทุกคนมันเฮ็ดให้แบบขี้ข้านออกไปใส่มันนะมันเปละปะละเนาะใต้เบิ่งน้ำสารคืนนี้ละทุกคนเบิ่งไหม
เมื่อวานตอนแรกนี้หนู
เมื่อวานนี้แห้งละได้ เมื่อวานนี้บ่อนยางหันเห็นละ
นี่น้ำใหญ่นะยานเด้
อู้มีพญางูเด้อ
ไปวะไม่อยู่
ไปอะ
ไปวะ ไปวะ
อย่าดื้อเด้อสันมันจะเป็นต้นสูงๆทุกคนป้าอยู่ถึงพุ่นหน่อยบ่มีไม้เมนเนาะ บ่มีไม้ว่ะเฮือนตุครับนะ โอ้ยืมไม้ซาวตุจันนี่บ่ นี่เนาะฮอดแล้วต้นมัน มันจะล่นเบิดนะ ยักลงมามันเข้าอันบ้างอันนี้แล้วก็บ่เห็นแล้ว
เขาเก็บไปละที่ล่างเอา
เออ นี่เนาะทุกคนมันจะเป็นอันต้นจังซี่เนาะ ใบมันก็จะเป็นจังซี่ มักกินอันนี้แม่ต้นมักกินเด้อ เขาสิพากันเก็บเก็บแล้วก็ไปล้างเอาเพราะว่ามันล่นมันเป็นต้นสูงตะกี้มันเป็นต้นเตี้ยๆแต่ปีนี้มันเป็นลายแล้วมันเป็นหน่วยน้อย ปกติมันเป็นหน่วยใหญ่เลยมากอันนี้นะข้อไม่ขอนเพิ่นบักทิมแล้วติเนาะ
ก็ตามมามันอยู่
เอามันยื้อเอากระตาให้ซอรี่ไว้ สิได้ปาน นี่ให้เพิ่นเบิ่งไว้เป็นมากจังซี่เนาะ นี่มันจะเป็นมากจังซี่นะทุกคน ทุกคนบ่ฮู้ว่าเขาจะเอิ้นมากอีหยังเนาะมันจะเป็นบิเบิ่งข้างในสลดเบิ่งไว้ บิเบิ่ง นี่เด้อ
<laughs>
<laughs> นี่เนาะทุกคนทางในมันจะเป็นประมาณนี้ นี่เนาะ
สีแดง
เป็นแก้นเฮาเอาไปแอนจี้แล้วกินกับข้าวก็ได้ เอาเอาวางไว้ไหม
สีแดงเลข
เอาวางไว้
เอามีดมาอย่าเดียว
รถเอามาเอามาเสียมาเก็บผัก ไล่อยู่อ่ะ
อืม
มันเน่าเนาะสุดไล่เฮาบ่เอามันแล้วมันเน่ากว่า มันอยู่ในป่าหญ้าน่ะ
แม่ป่านเก็บเด้ค่ะ
มีปานก็มาเก็บว่ะ
เก็บไปกินค่ะ
เพื่อก็บ่ได้เจ็บแต่
เห็นปะ
เออ
มันล่นทุกมือเนี่ย ถ้าขึ้นได้ขึ้นเอาอันนี้มันเป็นต้นแบบงาน้อย โอ้มีตู้จันอยู่ว่าจะไปเยี่ยมไม่เช้าสมัยยักษ์ ไปถามไม่เช้าเพิ่นก่อนเด้อ มักใหญ่แล้วมันอยู่ถึงพุ่นหมดมันล่นแต่มักน้อยลง เออมันล่นอยู่ป่าหญ้าหน่วยใหญ่เลย มากอันนี้นะหยาบแท้หยาบว่า ฟาดแห้งเท่าใดก็บ่ลงบ่ไหม <laughs> ฟาดเท่าใดก็บ่ลงแต่ว่าเวลามันอันล่นฮะนะ มันล่นได้จังไดวะ แบบเฮาฟาดแห้งไปนี่ยังบ่ล่นเลย ใส่ได้หลายซำได้ละ มากอันนี้ต้องได้ท้าให้มันล่นเองเนาะ ถ้ามันบ่
เอาคันเฮา
ถ้าอยากได้แล้วต้องได้ไปปิดเอา เบิ่งสลดเบิ่งดูไม่ได้บ่ มันล่นแล้วมันแตกหมดน่ะหน่อย
เราเข้ามามาทางเนี่ยบงน่ะ
เออ
ง่ายบง
โอ้มัน <laughs> ฟาดมากอันนี้มันลงมาเลย สิเด้อ
ฟาดมาบงหนู
เล็กน้อยเดียวนะ ทุกคนมันเป็นมากจังสิ เดี๋ยวเราสิไปล้างแล้วเอาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ไป เดี๋ยวไปเอามาพกจากซองซ้ำหน่วยมากินอยู่เวียงก่อน เอามาแข้งไปใส่ต่ำ ต่ำกินสวยนี่เนาะ
อืม ตามมา
เออ เออมาแคงนี่นะเอาไหมเนี่ยมีเนี่ยปาดเอา เอามาแคงนี่ต่ำใส่มักส้มโอนะทุกคนแซ่บ ป้ามาเกียงสุกลายให้ลายว่ะ ถ้าเบิ่งก่อน สองสามโมงถ้าฝนลิ่นเสาร์จึงสิมาเอา สุกลายเติบก่อน ทีแรกความคิดว่าสิมาเอามักเกียงนี่เนาะแล้วก็มักพุกมากินอยู่เวียงแต่ว่าฝนตกเนาะทุกคน
พอละ โอ้ยเด็กน้อยนั่นน่ะ
นี่ไปแม่
เอาจักหน่วย
สามหน่วยเอาหน่วยตึงๆเนี่ย หน่วยแดงๆน้อยๆแบบนี้สุกบอกว่าเออ เออ บอกเอาไปเพื่อกินเลยวะ ห้องป้าอ้อยยังบ่สุกว่า
บ่
ลองมากินละ
บ่สุกอันนั้นมันสุก มันสุกแน่
เออว่าทุกคนรู้ไหม โอ้
ๆพอแล้ว
อีกไงนี่พอ จักหน่วยห้าวะ
อืม
ห้าหน่วย เอาอันนึงมาเซอร์เนาะมาเกียงนี่จึงเบอร์มันเป็นขี้กาเนาะ เป็นลายให้ลายว่า ตอนเอาไปค่ายให้แม่นั่น ห้าหน่วยสองพัน ปะให้มันสุกดีๆพอแซ่บก็
อืม
เกียงอันนี้ น้ำมันลาย ฝนก็ลิ้นมัดมือนะทุกคนมันบ่เศร้าอย่างเชื่อไปใส่กระยาก ไปใส่กระพอกระเทิน
อยากไปถ่ายคลิปก็ไปบ่ได้
ไปถ่ายคลิปกันยากช่วงนี้ฝนลิ่น เริ่มเข้าฤดูฝนแท้ๆละ เฮาสิเอาอันมาเก่นไปให้จุล้านๆกินก่อนเนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งว่ามันเป็นจังไดเนาะบางคนก็อาจจะเคยกินบางคนก็อาจบ่ฮู้กิน ไป
โอ้ยสารค่ะ
ขึ้นอีกละเริ่มขึ้นอีกละ เมาเหือติเมาเดิน เมาฮอดจักว่ะ
เออ
ไปเอามาแล้วเนาะได้น้อยเดียวเนาะเพราะว่าเฮาแม่นแล้วมันมันบ่ลงเฮาก็เลยว่าเก็บเอา เนื้อมันจะเป็นอย่างซี่นะคะ
คันมันบ่สุกนี่มันสีฟาดเนาะมากอันนี้นะเราเอาไปตำกินตอนมันดิบๆตอนมันดิบมันก็เป็นมากสีเขียว
แม่น
เอาไปตำกินแซ่บใส่มะนาวนะ
สุก แท้
อืม
บ่เคยตำเทื่อ
ตามเสื้อมะนาวแล้วก็เสื้ออันเอาอันนั้นนะ อันกกสะฟางนะใส่
อืมส้มว่ะบ่ส้ม
ฟาด
อืม
แต่แซ่บ
นี่เนาะทุกคนมันจะเป็นมากดำๆอย่างสิ
อืม
ทุกคนเคยกินบ่นี่เนาะถ้าไม่ใครเคยกินเม้นบอกเด้อเนาะบ่ฮู้ว่าบ่อนอื่นเขาจะเอิ้นมากอีหยังเนาะ
อืม ยังฟาดอยู่มังเนี่ย
มากที่เฮาแม่นเอาละฟาด
อืม
มันบ่สุกอันนั้นถ้าเฮาอันถ้ามันล่นแล้วบ่ฟาด หยาบแท้หยาบว่ากว่าสิฟาดลงก็ยังบ่ลง
มันบ่ล้วนจะเทื่อก็มาไอ้นอกจากมันสุกแท้
ล่น
สุกว่า
ล่นมาแล้วก็แตก
มันสุกแห้งแล้ว
อืม
นี่
เบิ่ง
ลูกแกะก็เป็นแล้วเนี่ย
ข้างในมันจะเป็นแบบ
อันนี้มันสุกดีแล้วอันนี้
อ้อ
จะหลด
เรื่องๆแดงๆแล้วก็เป็นแกนฮะ
จะหลด ลูกกระแกะเป็น
แกเป็นใส่ ระวังบาดมือเด้อ แซ่บกินกับข้าวถ้าสิกินกับข้าวแม่นอันเอาไปปิ้ง เอาไปมกแล้วเอามาอันบ่ายข้าวแซ่บคือกันเนาะ
เธอเคยกินเหรอ
เคยกิน
บางคนก็บอกกินแก้มมันก็ล่ะ
บ่บ่กินแกนสิกินอะไรมันมันก็มีแต่แกน
อืม
ที่แรกเขาว่าสิอุตส่าห์ว่าสิไปแม่นคักๆฝนพอตกได้เขาก็เลยว่าฟ้าวมาซะ
คันฝนบ่ตกนี่ซื้อเอาเออซื้อเอาสันขึ้นเอา
อืม
นี่
เบิ่ง
บีบกินอย่างนี้เนาะบ่ฮู้ว่า
อืม
ผู้เดือสิกินอะไรเลย แซ่บ
อืม อย่าลิ้นเปื้อนเลยเด้อ ตัวไหนเฮาแม่นเอามันสุกบ่คัก
ฟาด
สะพอมันบ่ลงมันบ่ล้นหั่นแหละ
อืม
มันยังอันนั้นอยู่ ถ้ามันสุกแท้ๆมันสิออกแดงๆในมันสิออกแดงๆอันนี้มันยังเป็นแบบเหลืองๆอยู่ นี่มันสิเป็นอย่างนี้อันนี้ยังบ่สุกตัวนี้น่าจะฟาด
ฟาด
อืม
<laughs> ว่าละ
เบิ่งสองให้สุกป่ะ
ฟาดอีกขนาด
อืมฟาด
เออ
ตัวล้นเองพัดว่าอันนั้น
หวาน มันบ่ได้แบบบ่แม่นรสหวานนะเนาะมันแนวเด้อบุ
อืมฟาดทั้งหูคอ
อืม
นี่ ถ้าหน่วยใดสุกแล้วอัน เปลือกข้างในมันสิเป็นสีแดง สังเกตเบิ่งไหม
อืม
เดี๋ยวสิปาดตัวอันบ่สุกให้เบิ่งเด้อ นี่
ต่างกัน
ต่างบ่นี่เห็นบ่
อืม
อันยังสิเป็นแบบสีเขียวๆอันนี้สิเป็นแบบแดงๆมันมันละป่าน
<laughs>
มันอยู่บ่กินนะ
มากอันมะม่วงห้าวมะนาวโห่หันอยู่ laos ก็มีบ่
เป็นจังได๋
โอ้โหเห็นเห็นอยู่นั่งอันแม่กาลเกตหั้นเด้
อยู่ เอ็นได้แสดงหน้า แม่กะละเกดดูเลยวะ
อเจ้าหั่นน่ะ
หั่นแหละ ตอนเด้อล่ะช่วงเด้อ
บ่ฮู้ลืมละ
มักม่วงหาวมักมาวโหสิวะ
อืม
กินนะ
คือคือมักนาวนี่บ่แม่นหรอ
บ่
กิน
ไอแมนยู
บ่เปื้อนมือนะใช่บ่อร่อยไหม อร่อยไหม พูดสิ
สบายดีท่านผู้ชมได้ไหม ไม่สนโลกเลย
ว่าฝนนี้เขาว่าแห้งเขาแห้งเขาใช่ปะมื้อนี้คือสิบ่เซาแล้วมื้อนี้นะ
<laughs> มื้อเช้า
แผนว่าสิไปรอถ่ายคลิปบ่ได้ไปซ้ำทุกคน
ฝนตก
อืม
ที่ปอกเปลือกเอาก็ได้สิอันบีบเอาก็ได้บีบเอาแซ่บก่อน
บีบเอาไว้
มาละ
นั่นน่ะไหวแท้
ลูกกินแต่อันนี้มัน
ให้เขาเจ้าขึ้นแล้วเขาเจ้าอั่นบัก บักลานปีหน้ามันบ่ให้มันขึ้นสูงปีหน้าจึงสิได้กิน